อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ อะฮลันวะซะฮลัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนอิสลามศึกษาในรายวิชาภาษาอาหรับ วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาภาษาอาหรับ ก่อนอื่นเลยให้นักเรียนเตรียมความพร้อม สมุด ดินสอให้เรียบร้อย ถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปสู่บทเรียนกันเลยค่ะ อัดดัรซุลอาวะลู อัสมาอุชชูฮูร บทที่ 1 ชื่อเดือนในภาษาอาหรับ 1. มุฮัรรอม มุฮัรรอม 2. ซอฟาร์ ซอฟาร์ 3. รอบิอุลอาววัล รอบิอุลอาววัล 4. รอบิอุลอาคิร รอบิอุลอาคิร 5. จุมาดิลอูลา จุมาดิลอูลา 6. จุมาดิลอาคิร จุมาดิลอาคิร 7. รอญับ รอญับ 8. ชะบาน ชะบาน 9. รอมฎอน รอมฎอน 10. ชาววัล ชาววัล 11. ซุลเกะดะห์ ซุลเกะดะห์ 12. ซุลฮิจญะห์ ซุลฮิจญะห์
Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Syaban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Syaban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah.
เรียนได้ฝึกอ่านคำเดือนในภาษาอาหรับกันแล้ว คุณครูก็จะให้นักเรียนเขียนลงในสมุด คัดให้สวยงาม แล้วส่งให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูขอจบเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคาบหน้า บ๊ายบาย